อำแดงอยู่ คดีหึงโหดในสมัยรัชกาลที่ห้า นี่เป็นเรื่องราวของคดีความที่โหดเหี้ยมน่าดูเลยล่ะครับ เมื่อเทียบกับยุคสมัยร้อยกว่าปีก่อนในแผ่นดินรัชกาลที่ห้านะครับ และก็มีรายละเอียดที่ออกจะหวาดเสียวอยู่บ้างทีเดียวครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของ อี ยู หรือว่าอำแดงอยู่นะครับ เป็นเรื่องอื้อฉาวในแผ่นดินรัชกาลที่ห้าเลยครับ เพราะว่าอียูเนี่ยไม่ใช่แค่ผู้หญิงชาวบ้านธรรมดานะครับ แต่ว่ามีบรรดาศักดิ์เป็นถึงเมียคุณพระ และก็ยังเป็นเมียพระราชทานด้วยครับ แต่คุณนายอยู่เนี่ยกลับใช้ทาสไปในทางผิดงานนะครับ ให้มีหน้าที่บำบัดความใคร่แทนคุณพระครับ แล้วก็ยังมีอารมณ์หึงหวงอย่างรุนแรงครับ จนก่ออาชญากรรมอย่างอำมหิต เรียกได้ว่าค่อนข้างวิตถารทีเดียวครับ ความจริงพฤติกรรมบัดสีของอำแดงอยู่เนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ ก็แค่นินทากันภายในบ้านก็น่าจะพอแหละครับ แต่ว่าราคะและความแค้นของอำแดงอยู่เนี่ยรุนแรงเกินกว่าเหตุครับ ก็จึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งเรื่องนี้แม้ลูกขุนจะพิจารณาโทษไปแล้วเนี่ย พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยยังรับสั่งให้คณะลูกขุนเนี่ยตื่นจากหลับนะครับ ให้พิจารณาคำตัดสินกันใหม่อีกครั้งเลยล่ะครับ วันนี้ผมจะพยายามเล่าเรื่องที่น่าหวาดเสียวและก็รุนแรงนี้อย่างระมัดระวังก็แล้วกันนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่า Podcast กับผมปิงปองนะครับ พบกันได้ทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast ครับ Facebook และก็ TikTok ในชื่อคนติดเล่าครับ ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กรุณากด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนครับ กดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยครับ และถ้าจะสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ช่องประวัติศาสตร์เล็กๆช่องนี้ ก็สามารถสนับสนุนได้นะครับ ด้วยการกดขอบคุณหรือว่า Super Thanks ทางหน้า YouTube ได้ครับ เพื่อให้คอนเทนต์ประวัติศาสตร์เล็กๆนี้จะยังมีลมหายใจต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ ข้อมูลเรื่องราวในวันนี้เนี่ยมาจากบทความของคุณโรมบุญนาคนะครับ ที่เล่าเอาไว้ใน Manager Online นะครับ แล้วก็ในสิ่งพิมพ์อีกหลายเล่มทีเดียวครับ อำแดงอยู่เนี่ยเป็นบุตรของจีนเอี่ยมครับ กับอำแดงพุ่ม ซึ่งทั้งแม่และก็ยายเนี่ยเป็นชาวเครื่องเสวยในพระบรมมหาราชวังนะครับ อำแดงอยู่ก็จึงได้รับการถ่ายทอดวิชาการทำเครื่องเสวยทั้งคาวและก็หวานครับ พอโตเป็นสาวแล้วเนี่ยก็ได้เข้าเป็นชาวเครื่องนะครับ ในสังกัดของท้าวพิพัฒน์โอชาครับ พออายุได้ สิบเจ็ด ปีเนี่ยอำแดงอยู่ก็พบรักอยู่กินกับหม่อมราชวงศ์สริครับ แต่ว่าชีวิตผัวเมียเนี่ยไม่ราบรื่นนะครับ อยู่กินกันได้แค่สองปีเศษก็เกิดทะเลาะกันรุนแรงครับ อำแดงอยู่ก็เลยหนีไปอยู่กับนายเก่าในพระบรมมหาราชวังครับ ต่อมาเนี่ยอำแดงอยู่ได้พบรักกับคนรักใหม่ครับ ก็คือหลวงแผลงสถานครับ ซึ่งได้ทูลขออำแดงอยู่เป็นภรรยาต่อสมเด็จพระนางเจ้าโสมนัสวัฒนาวดีในรัชกาลที่สี่เลยนะครับ ซึ่งสมเด็จก็ทรงพระราชทานให้ตามปรารถนาครับ หลวงแผลงสถานก็จึงพาเมียเนี่ยไปอยู่ที่บ้านริมคลองคูเมืองเก่าใกล้กับโรงใหม่นะครับย่านพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติหอศิลป์ในปัจจุบันนี้นะครับ ชีวิตคู่ของอำแดงอยู่ครั้งใหม่เนี่ยราบรื่นด้วยดีครับอยู่กินกันมาถึงยี่สิบปีเศษเลยครับมีบุตรด้วยกันถึงสามคนเป็นชายสองและก็หญิงหนึ่งครับแต่ก็น่าเสียดายที่บุตรทั้งสามคนของอำแดงอยู่เนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่ยังเยาว์กันหมดเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยหลวงแผลงสถานได้เลื่อนบรรดาศักดิ์นะครับขึ้นเป็นพระบรรลือสิงหนาถครับ มีตำแหน่งกำกับพนักงานห้องเครื่องเสวยที่วังหน้านะครับอำแดงอยู่ก็จึงมีฐานะเป็นคุณนายครับมีข้าทาสทั้งหญิงทั้งชายเนี่ยหลายคนทีเดียวครับ แต่ชีวิตของอำแดงอยู่เนี่ยกลับเปล่าเปลี่ยวแล้วก็หงอยเหงาครับคุณผู้ฟังครับเพราะว่าลูกเต้าก็ไม่เหลืออยู่แล้วนะครับคุณพระก็มีงานราชการมากนะครับ คุณนายอยู่นี่ก็จึงหันเข้าดับทุกข์ด้วยเหล้าครับ และก็เลยไปกระตุ้นให้ราคะตัณหาในวัยเพิ่งขึ้นเลขสี่เนี่ยลุกโชนขึ้นมาซะอย่างนั้นแหละครับ คุณนายอยู่เนี่ยเห็นว่าไอ้ไฮครับซึ่งเป็นทาสในเรือนเบี้ยเนี่ยหน่วยก้านมันเข้าท่ากว่าใครล่ะครับก็เลยเรียกว่าหมดยางอายครับใช้ไอ้ไฮเนี่ยให้ช่วยบำบัดความใคร่กับตัวเองเนี่ยเป็นประจำครับ คุณนายอยู่เนี่ยลอบทำชู้กับไอ้ไฮได้ตั้งสองปีกว่าเลยนะครับความเนี่ยก็ไม่ได้แพร่งพรายครับเพราะว่ากำชับข้าทาสให้ปิดปากให้สนิทครับคุณพระซึ่งไปทำงานในวังหน้าก็เพียงข้ามคลองคูเมืองเก่าจากบ้านไปเนี่ยไม่ระแคะระคายเรื่องนี้เลยนะครับ ต่อมาเนี่ยไอ้ไฮครับซึ่งจะว่าไปก็ยังไม่ได้อิ่มในรสสวาทของคุณนายเนี่ยก็ลอบทำชู้กับอีเกลี้ยงครับ อีเกลี้ยงเนี่ยเป็นทาสในเรือนเดียวกันครับ หลังจากนั้นเนี่ยสามเดือนเศษครับคุณพระก็ได้มาเห็นความลับที่เมียของตัวเองเนี่ยปิดสนิทเข้าเต็มตาครับ ในเดือนแปดขึ้นห้าค่ำในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ พระบรรลือสิงหนาถเนี่ยก็ออกไปกำกับทำเครื่องเสวยแต่เช้าตรู่ตามปกติครับ พอคล้อยหลังคุณพระเนี่ยคุณนายอยู่ก็เรียกไอ้ไฮเนี่ยเข้าไปในห้องแล้วก็ปิดประตูลั่นกลอนเอาไว้ครับ ในสำนวนการไต่สวนในเวลาต่อมาเนี่ยระบุไว้ว่าอย่างนี้ครับบอกว่าไอ้ไฮกับอำแดงอยู่นอนพูดจาหยอกล้อกันอยู่ในห้องเรือนได้ครู่หนึ่งยังหาทันชำเรากันไม่ในจังหวะนั้นครับคุณพระบรรลือก็กลับมาครับ เมื่อเปิดประตูห้องไม่ออกเนี่ยก็เลยแหวกฝาเรือนออกดูครับก็เห็นเมียกับไอ้ไฮเนี่ยนอนอยู่ด้วยกันนะครับก็เลยตะโกนออกมาด้วยความโกรธครับ เมื่อรู้ว่าความแตกเนี่ยอำแดงอยู่ก็เลยจำต้องยอมเปิดประตูออกมา ในสำนวนไต่สวนเนี่ยกล่าวเอาไว้บอกว่าพระบรรลือสิงหนาถเข้าไปในห้องได้แล้วเอาไม้คันร่มฝรั่งตีอำแดงอยู่ทีหนึ่ง จึงจับตัวไอ้ไฮลงไปที่พื้นแล้วให้ไอ้เทืองยึดมือไอ้ถึกยึดเท้าไอ้ไฮนอนคว่ำลงที่พื้นดินหน้าบันไดเรือนแล้วไอ้เอี่ยมเอาหวายโบยหลังไอ้ไฮห้าสิบทีให้ไอ้ถึกเอาตรวนเอาโซ่จำล่ามไอ้ไฮไว้ที่ครัวไฟได้ห้าวัน การกระทำของคุณนายอยู่กับไอ้ไฮนี่เป็นเรื่องน่าบัดสีแหละครับน่าอับอายแล้วก็เสื่อมเสียเกียรติยศมากครับแต่จากการไต่สวนเนี่ยไม่ปรากฏนะครับว่าคุณพระเนี่ยจะลงโทษเมียมากไปกว่าใช้คันไม้ร่มฝรั่งตีอำแดงอยู่ทีหนึ่ง แค่นั้นแหละครับ แกก็คงจะรักแล้วก็เห็นใจเมียแกนะครับ แต่อำแดงอยู่เนี่ยแทนที่จะสำนึกในความผิดอันน่าละอายของตัวเองเนี่ยกลับคุ้มแค้นครับว่าจะต้องมีคนเอาความลับเนี่ยไปรายงานคุณพระแน่ๆ และคนที่ต้องสงสัยมากกว่าใครก็คืออีเกลี้ยงครับ ที่ระแคะระคายว่าแอบไปทำชู้กับไอ้ไฮด้วยนะครับพอกินเหล้าเมาได้ที่แล้วเนี่ยคุณนายอยู่เนี่ยก็จึงเรียกอีเกลี้ยงเนี่ยมาชี้หน้าตะคอกแล้วก็ถามครับซักว่ามึงเนี่ยเอาความไปฟ้องคุณพระหรือว่ากูเป็นชู้กับไอ้ไฮ ซึ่งอีเกลี้ยงก็ไม่ได้ยอมรับนะครับคุณนายอยู่ก็คาดคั้นจนฤทธิ์โมโหในพลุ่งพล่านนะครับก็คว้าไม้ดุ้นฟืนไม้แสมเนี่ยหวดกระหน่ำไปเป็นสิบทีเลยครับ แต่ด้วยความแค้นครับที่ถูกตีจนน่วมเนี่ยคืนนั้นเนี่ยอีเกลี้ยงเนี่ยก็ย่องไปที่ระเบียงครัวที่ไอ้ไฮถูกล่ามโซ่อยู่ครับแล้วก็จับของลับไอ้ไฮตัวการที่ก่อเรื่องเนี่ยแล้วก็บีบจนไอ้ไฮเนี่ยตกใจตื่นครับเรียกว่าลงไประบายความแค้นที่ถูกตีมานะครับ รุ่งเช้าเนี่ยไอ้ไฮก็เลยออดอ้อนคุณนายครับว่าอีเกลี้ยงเนี่ยทำร้ายของสงวนของตัวเองครับ อีเกลี้ยงก็เลยถูกคุณนายเนี่ยเรียกไปสอบอีกครับครั้งนี้อีเกลี้ยงก็ปฏิเสธว่าไม่ได้ทำนะครับแต่ว่าก็ไม่วายที่จะเปิดเผยด้วยครับว่าไอ้ไฮเนี่ยก็ทำชู้อยู่กับตัวเองเหมือนกันนะครับ เท่านั้นเองแหละครับโทสะของคุณนายอยู่ก็พลุ่งพล่านขึ้นมาด้วยความหึงครับ ก็ได้เรียกทาสที่ชื่อว่าไอ้ฮานเนี่ยให้เอาตรวนมาล่ามโซ่อีเกลี้ยงไว้ครับ แล้วก็หวดด้วยดุ้นไม้ไผ่ไปถึง สี่ห้า ทีนะครับพออารมณ์พลุ่งพล่านขึ้นมาอีกก็เวียนมาตีอีเกลี้ยงซ้ำอยู่อย่างนั้นน่ะหลายรอบเลยครับ หลังจากนั้นในสำนวนไต่สวนเนี่ยบันทึกเอาไว้อย่างนี้ครับบอกว่า ครั้นณวันเดือนเก้าขึ้นสี่ค่ำปีมะเสงศกเข้าเวลาประมาณหกโมงเศษ พระบรรลือสิงหนาถเข้าไปรับราชการในพระราชวังบวร อำแดงอยู่ไขกุญแจที่ข้อเท้าอีเกลี้ยงเอาตัวอีเกลี้ยงมาที่ชานเรือน อำแดงอยู่เมาสุราเอาไม้แสมตีอีเกลี้ยงอีกประมาณห้าทีหกที ในวันเดียวนั้นบ่ายโมงเศษอำแดงอยู่ใช้อีเกลี้ยงหุงข้าวอยู่ในครัวไฟ อำแดงอยู่ตามอีเกลี้ยงเข้าไปในครัวไฟอำแดงอยู่เห็นอีเกลี้ยงนั่งยองๆหุงข้าวอยู่อำแดงอยู่เอาเท้าถีบอีเกลี้ยงล้มนอนตะแคงลง อำแดงอยู่กระชากผ้านุ่งอีเกลี้ยงออกแล้วอำแดงอยู่เอาไม้แสมที่เตาหุงข้าวที่ติดไฟอยู่นั้นตำที่ทวารเบาอีเกลี้ยงสองทีสามที แต่กระนั้นก็ยังไม่สะใจครับพอตอนเย็นสี่โมงเศษเนี่ยอำแดงอยู่ก็กินเหล้ากินข้าวแล้วก็ออกมาจากห้องครับเห็นอีเกลี้ยงนั่งอยู่ที่ชานเรือนคนเดียวเนี่ยความแค้นก็ลุกโชนขึ้นมาอีกครับก็เรียกตัวเอาไอ้ฮานไอ้สดอีเทียนและก็ทาสชายหญิงมาช่วยกันยึดมือของอีเกลี้ยงไว้คนละข้างครับให้นอนหงาย อีเกลี้ยงเนี่ยโดนฟืนติดไฟแดงทิ่มทวารเบามาแล้วเนี่ยก็กลัวจนตัวสั่นครับคุณนายอยู่ก็ให้อีเทียนเนี่ยนั่งทับขาไว้ครับแล้วก็จะดึงผ้านุ่งอีเกลี้ยงออกครับ อีเกลี้ยงก็ดิ้นสุดชีวิตแหละครับ คุณนายอยู่ก็ให้ไอ้ฮานเนี่ยหยิบดุ้นฟืนแสมมาส่งให้เงื้อขึ้นจะตีอีเกลี้ยงครับอีเกลี้ยงก็กลัวครับก็เลยยอมให้ปลดผ้าคุณนายอยู่ก็ดึงผ้านุ่งของอีเกลี้ยงออกครับส่งให้ไอ้ฮานไอ้ฮานก็โยนลงใต้ถุนครับ ถึงตอนนี้คำไต่สวนเนี่ยระบุออกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าอำแดงอยู่ให้ไอ้ฮานหยิบไม้ขีดไฟในครัวมาส่งให้อำแดงอยู่ อำแดงอยู่ก็ขีดไฟเผาขนที่ลับอีเกลี้ยงสิ้นไม้ขีดไฟประมาณแปดอันเก้าอันแล้วให้ไอ้ฮานเอาโซ่ล่ามเท้าอีเกลี้ยงไว้ได้สองวัน ต่อมาเนี่ยอำแดงติ้นซึ่งเป็นแม่เลี้ยงของอีเกลี้ยงเนี่ยมาเยี่ยมลูกที่บ้านพระบรรลือนะครับก็พบว่าอีเกลี้ยงเนี่ยถูกล่ามโซ่แล้วก็ถูกคุณนายอยู่เนี่ยเอาดุ้นแสมตีหัวตีหน้าตีหลังจนมีแผลบวมช้ำอยู่หลายแห่งครับก็จึงถามความว่าอีเกลี้ยงเนี่ยทำผิดอะไร คุณนายอยู่ก็ตอบว่าไม่ใช่เรื่องของแกครับอำแดงติ้นก็ยังถามว่าต้องการเงินค่าตัวของอีเกลี้ยงหรือจะได้หาเงินมาให้คุณนายอยู่ก็ว่าไม่ต้องการเงินครับ อำแดงติ้นก็เลยเอาความเนี่ยไปฟ้องพระบรรลือที่วังหน้านะครับ พระบรรลือก็กำลังติดงานอยู่ครับก็เลยบอกให้อำแดงติ้นเนี่ยไปซะก่อนครับเดี๋ยวจะตามไปชำระความให้แต่ก็ไม่ทันการแล้วครับเพราะว่าคำไต่สวนได้บันทึกเหตุการณ์ในวันนั้นเอาไว้แบบนี้ครับบอกว่า ครั้นณวันจันทร์เดือนเก้าขึ้นหกค่ำปีมะเสงเข้าเช้าสองโมงเศษอำแดงอยู่ให้อีเกลี้ยงลงไปอาบน้ำที่หว่างพื้นดินหน้าบันไดชานเรือนอีเกลี้ยงเดินลงไปถึงบันไดอำแดงอยู่เอาเท้าถีบอีเกลี้ยงพลัดตกบันไดลงไปถูกศิลาปูนพื้นดินหน้าบันได หน้าคว่ำลงกับศิลาแขนซ้ายอีเกลี้ยงหักทันใดนั้นอำแดงอยู่ให้อ้ายฮานกับอ้ายสดอีเทียนจับข้อมือซ้ายขวาอีเกลี้ยงฉุดลากขึ้นไปบนชานเรือนพอเวลาเข้าประมาณสามโมงเศษอีเกลี้ยงทาสค่าตัวเงินสามช่างอายุห้าสิบเจ็ดปีทนเจ็บบาดแผลไม่ได้ขาดใจตาย คุณนายอยู่ผู้อำมหิตนี่ก็แหมบางทีก็อำมหิตเกินไปนิดนึงนะครับดูจากเรื่องแล้วเนี่ยเพราะว่าพอรู้ว่าอีเกลี้ยงตายเนี่ยก็กำชับข้าทาสทุกคนเนี่ยให้ปิดเรื่องนี้เป็นความลับครับ แล้วก็สั่งไอ้อัดไอ้ถึกอีแซมเนี่ยผ่าไม้ไผ่ทำเฝือกห่อศพอีเกลี้ยงแล้วก็ใส่เรือพายไว้ใต้ถุนเรือนครับแล้วก็ให้ไอ้ฮานเนี่ยไปบอกพระบรรลือในวังหน้าว่าอีเกลี้ยงเนี่ยเป็นไข้ปัจจุบันตายครับ พระบรรลือก็รีบกลับบ้านครับแล้วก็ให้อีบัวเนี่ยไปตามไอ้เอี่ยมไอ้เถืองไอ้ลาไอ้เยื้อที่คลองสวนหนูเนี่ยมาครับแล้วก็ให้ทาสทั้งสี่คนเนี่ยเอาศพอีเกลี้ยงไปจัดการฝังครับสั่งความเสร็จก็กลับไปทำงานต่อโดยไม่ได้เห็นสภาพศพอีเกลี้ยงว่าตายแบบไหนนะครับ ทาสทั้งสี่คนก็พายเรือเอาศพอีเกลี้ยงไปที่วัดสังเวชครับที่ตรงปากคลองบางลำพูเนี่ย บอกกับสัปเหร่อว่าศพเนี่ยเป็นโรคปัจจุบันตายครับ สัปเหร่อก็ขอแก้ศพดูก่อนที่จะฝังนะครับ ไอ้เอี่ยมก็อึกอักไม่ยอมให้แก้เฝือกครับบอกว่าอีคนตายเนี่ยเป็นยวนเข้ารีดครับแก้เฝือกดูศพไม่ได้ สัปเหร่อก็เลยบอกว่าถ้าไม่ได้ดูศพก่อนก็จะฝังให้ไม่ได้นะครับทาสทั้งสี่คนก็เลยต้องหามศพอีเกลี้ยงกลับลงเรือครับแล้วก็พายข้ามแม่น้ำไปที่วัดดุสิดารามครับแต่ก็เจอปัญหาแบบเดียวกันอีกครับสัปเหร่อวัดนี้ก็ไม่ยอมฝังให้ครับถ้าไม่ยอมแก้เฝือกให้ดูศพตามธรรมเนียมก่อนนะครับ ก็เลยต้องส่งไอ้เยื้อเนี่ยข้ามฟากมาบอกพระบรรลือครับว่าสัปเหร่อเนี่ยจะขอแก้ดูศพก่อนครับคุณพระก็เลยส่งขุนวิเศษสังหารปลัดเนี่ยไปกับไอ้เยื้อครับจัดการแก้ศพอีเกลี้ยงดูก็พบว่ามีบาดแผลฟกช้ำหลายแห่งนะครับบางแห่งก็เป็นแผลใหม่ที่ยังมีเลือดไหลอยู่เลยครับ สัปเหร่อก็เห็นว่าตายผิดปกติก็จึงไม่ยอมฝังให้นะครับขุนวิเศษกับทาสทั้งสี่ก็จึงจนปัญญาครับต้องทิ้งศพไว้ที่วัดนั่นแหละแล้วก็พายเรือกลับมารายงานพระบรรลือครับ นับตั้งแต่ไอ้เอี่ยมกับพวกเนี่ยหามศพอีเกลี้ยงขึ้นมาจากเรือแล้วไปตามสัปเหร่อให้มาช่วยฝังเนี่ยแต่ก็ตกลงกันไม่ได้นั่นน่ะต้องไปตามขุนวิเศษมาเจรจาพฤติการต่างๆเนี่ยไม่ได้รอดพ้นสายตาของผู้ชายคนหนึ่งครับที่ชื่อว่านายหนู เป็นพลเมืองดีซึ่งนั่งอยู่ที่วัดดุสิตนะครับแล้วก็เห็นว่ามีอะไรผิดสังเกตก็จึงจับตาดูความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดครับ นั่นทำให้รุ่งขึ้นเนี่ยนายหนูได้นำความไปแจ้งกับขุนวารินสัญจรซึ่งเป็นนายตำรวจท้องที่ครับก็จึงได้มีการชันสูตรพลิกศพอีเกลี้ยงและก็พบว่าอีเกลี้ยงเนี่ยมีบาดแผลที่กลางกระหม่อมยุบโตสองนิ้วเนี่ยแห่งหนึ่งครับหน้าก็บวมช้ำเขียวเต็มหน้าอีกแห่งหนึ่งหูข้างซ้ายเนี่ยช้ำบวมโลหิตไหลออกมาจากหูคราบโลหิตเนี่ยก็ติดอยู่อีกแห่งหนึ่งครับต้นแขนริมศอกขวาเนี่ยก็บวมช้ำแล้วก็กระดูกหักอีกแห่งหนึ่งต้นแขนซ้ายก็บวมช้ำกระดูกหักอีกแห่งหนึ่งนะครับหน้าอกก็บวมช้ำโตกลมขนาดนิ้วหนึ่งอีกแห่งหนึ่งครับสะโพกข้างขวาเนี่ยบวมช้ำดำเขียวเต็มทั้งสะโพกอีกแห่งหนึ่งแล้วก็เป็นรอยตีด้วยไม้เจ็ดแห่งรวมเก้าแผลนะครับเป็นรอยแค้นแรงหึงของคุณนายอยู่ที่ดุดันและก็อำมหิตทีเดียวล่ะครับ ถ้าทุกคนในบ้านของพระบรรลือสิงหนาถนะและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการนำศพไปฝังถูกเรียกตัวไปให้ตลาการเนี่ยไต่สวนในศาลนะครับโดยมีนายหนูพลเมืองดีคนนี้เป็นโจทก์ครับซึ่งทุกคนก็ต่างให้การไปตามความจริงที่ได้รู้เห็นนั่นแหละครับ ตลาการเนี่ยเห็นว่าคดีนี้เป็นคดีที่เหี้ยมโหดอำมหิตครับล่วงละเมิดพระราชอาญามีความผิดเป็นมหันตโทษนะครับก็จึงพิพากษาตัดสินให้ริบทรัพย์ค่าทาสชายหญิงของอียูทั้งหมดครับให้ตกเป็นของแผ่นดินและก็เอาตัวไปเฆี่ยนสามยกเก้าสิบทีครับแล้วก็เอาไปประหารให้คนทั้งปวงดูเยี่ยงอย่างอย่าทำเช่นนี้ครับส่วนไอ้ไฮเนี่ยทาสอกตัญญูทำชู้กับเมียนายแล้วก็ยังทำชู้กับทาสด้วยกันเนี่ยจนกลายเป็นต้นเหตุของเรื่องเนี่ยให้ลงพระราชอาญาเฆี่ยนเสียสามสิบทีครับแล้วส่งตัวไปให้พระบรรลือสิงหนาถเนี่ยเอาไปใช้ได้อีกครับ ส่วนพระบรรลือสิงหนาถเนี่ยที่รู้อยู่ครับว่าอำแดงอยู่เนี่ยตีอีเกลี้ยงจนตายแต่ก็ปิดความไม่ให้แจ้งต่อเจ้าพนักงานเนี่ยให้เอาศพอีเกลี้ยงไปฝังก็จึงให้ปรับตามบรรดาศักดิ์ที่ถือศักดินาห้าร้อยไร่นะครับเป็นเงินสิบเอ็ดตำลึงกึ่งสลึงเฟื้องหก ร้อยสามสิบห้า เบี้ยเป็นพินัยหลวงครับส่วนทาสทั้งหลายรวมสิบสองคนที่รู้เรื่องนี้ว่าอีเกลี้ยงเนี่ยตายเพราะโดนอำแดงอยู่ตีเนี่ยแต่ไม่นำความแจ้งพนักงานก็ให้เฆี่ยนคนละสามสิบทีครับแล้วก็ให้พระบรรลือสิงหนาถเนี่ยรับตัวกลับไปใช้ตามเดิมครับ ซึ่งคำตัดสินเนี่ยเมื่อส่งให้กราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านทรงพระวิจารณ์ด้วยสุขุมปรีชาชาญมากนะครับแล้วก็ทรงเห็นว่าคำลูกขุนที่ปรึกษากันนะยังบกพร่องอยู่หลายข้อครับปรึกษายังไม่สิ้นกระแสความก็จึงทรงมีพระมหากรุณาพระราชทานพระราชหัตถเลขาลงมานะครับในนั้นบอกอย่างนี้ครับบอกว่าความซึ่งตลาการคัดขึ้นให้ลูกขุนปรึกษาและคำลูกขุนปรึกษาฉบับนี้เห็นว่ายังบกพร่องผิดเพี้ยนอยู่หลายข้อเหมือนหนึ่งข้อที่อีอยู่เอาไม้ติดเพลิงทิ่มทวารอีเกลี้ยงเป็นการเห็นชัดว่าจะทำตัวต่อตัวไม่ได้ก็ไม่มีว่าผู้ใดเป็นผู้ยึดผู้ถือมิได้วางโทษว่าหนักเบาประการใดถ้ายังไม่พิจารณาต้องให้ที่ตลาการพิจารณาเอาความข้อนี้เป็นต้นและข้ออื่นๆที่ยังมัวหมองขึ้นให้ชัดเจน อีกประการหนึ่งลูกขุนปรึกษาว่าให้ริบราชบาทอีอยู่เป็นหลวงให้สิ้นเชิงข้อหนึ่งอีกข้อหนึ่งปรึกษาว่าให้เคี่ยนไออีมีชื่อผู้เป็นทาสพระบลือสิงหนาถและอีอยู่แล้วให้สังกัดมูลนายรับตัวไป คำปรึกษาสองข้อนี้ลูกขุนจะเข้าใจว่าไออีมีชื่อเหล่านั้นทำสาระกรมธรรม์มีชื่ออีอยู่เป็นนายด้วยหรือไม่ก็คะเนใจลูกขุนไม่ถูก ขอให้ลูกขุนตื่นขึ้นจากหลับตรวจตราปรึกษาใหม่อีกครั้งหนึ่งให้ลูกขุนตลาการทำการตามคำสั่งอย่าให้เนิ่นช้าอยู่ได้เป็นอันขาด พอได้รับพระราชหัตถเลขาแบบนี้เนี่ยตลาการก็จึงต้องทำการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับก็ระบุคนที่ร่วมมือกับอำแดงอยู่รวมทั้งทรัพย์สินของอำแดงอยู่เนี่ยส่งให้ลูกขุนพิจารณาโทษใหม่ครับ ซึ่งคำตัดสินของอำแดงอยู่และพระบลือสิงหนาถก็ยังคงยืนตามเดิมครับแต่ว่าแยกทรัพย์สินของอำแดงอยู่กับพระบลือเนี่ยออกจากกันเพื่อยึดเข้าหลวงนะครับ และก็เพิ่มโทษเคี่ยนไอ้ไฮเป็นห้าสิบทีครับเพิ่มโทษไอ้ฮานไอ้สดและอีเทียนที่ช่วยกันจับอีเกลี้ยงให้อำแดงอยู่เผาขนในที่ลับเป็นเคี่ยนสองยกหกสิบทีแล้วก็เอาตัวไปจำคุกครับ เมื่อนำคำตัดสินใหม่ขึ้นกราบบังคมทูลก็ทรงมีพระราชหัตถเลขาว่าการริบทรัพย์สมบัติทุกอย่างของอำแดงอยู่เป็นของแผ่นดินเอาตัวไปเคี่ยนสามยกเก้าสิบทีแล้วเอาไปประหารชีวิตนั้นชอบแล้ว ให้เคี่ยนไอ้ฮานไอ้สดอีเทียนผู้ช่วยอีอยู่ที่ทำกับอีเกลี้ยงจนตายคนละสองยกหกสิบทีแล้วเอาตัวไปจำไว้ณคุกก็ชอบแล้วแต่ที่ให้เคี่ยนไอ้ลาไอ้เยื้อไอ้อัดไอ้ถึกไอ้เอี่ยมไอ้เทืองอีแซมอีบัวอีวิงผู้รู้เห็นไม่นำความมาแจ้งคนละสามสิบทีนั้นเห็นว่าไอ้อีเหล่านี้เป็นทาสที่ต้องฟังคำสั่งนายเงินทั้งยังเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าไม่ทันได้ตั้งตัว จึงให้เฆี่ยนเฉพาะไอ้เอี่ยมไอ้เทืองไอ้ลาไอ้เยื้อที่สมรู้เอาศพไปฝังโดยไม่ยอมให้สัปเหร่อแก้ดู ส่วนอีกห้าคนให้ภาคทัณฑ์ไว้ ส่วนไอ้ไฮ้นั้นมีความผิดฐานชู้สาวแต่ในเงินก็ลงโทษเฆี่ยนตีไปแล้วแม้จะเป็นต้นเหตุวิวาทแต่ก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในการฆาตกรรมอีเกลี้ยงจึงโปรดให้ยกโทษไอ้ไฮ้เสีย สำหรับพระบรรลือสิงหนาถที่ถูกลงโทษปรับเป็นเงินสิบเอ็ดตำลึงกึ่งสลึงเฟื้องหกร้อยสามสิบเบี้ยฐานที่รู้เรื่องอีอยู่แล้วเนี่ยไม่เอาความไปกล่าวไม่มีใจเจ็บร้อนไปหาในอำเภอชันสูตรศพอีเกลี้ยงให้คนเอาศพไปฝังปิดความไว้ไม่แจ้งต่อเจ้าพนักงานตุลาการผู้ชำระความเนี่ยข้อนี้ทรงเห็นว่ายังอ่อนอยู่ครับเพราะว่าการชั่วร้ายที่เกิดขึ้นบนเรือนพระบรรลือเนี่ยทั้งคนร้ายและก็ผู้ตายเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นภรรยาและทาสของพระบรรลือทั้งสิ้นครับเป็นหน้าที่ของพระบรรลือที่จะต้องรักษาป้องกันโดยสุดกำลังไม่ให้เกิดเรื่องขึ้นได้ครับครั้นเรื่องเกิดขึ้นแล้วเนี่ยควรจะรีบร้อนมาแจ้งต่อเจ้าพนักงานตามพระราชกำหนดกฎหมายโดยเร็วครับพระบรรลือก็กลับเฉยเสียครับปกปิดความร้ายในแผ่นดินหากแต่นายหนูผู้มีความกตัญญูต่อแผ่นดินเนี่ยมาว่ากล่าวขึ้นจึงได้ปรากฏความครับนับว่าพระบรรลือเนี่ยมีความผิดถึงสองชั้นครับฉะนั้นจึงเพิ่มโทษให้ปรับให้พระบรรลือเสียเงินเป็นรางวัลแด่นายหนูผู้เอาความมาแจ้งอีกเป็นเงินหนึ่งช่างสิบตำลึงด้วยครับ และเมื่อถึงวันเสาร์เดือนสิบเอ็ดแรมเจ็ดค่ำหรือวันที่สิบห้าตุลาคมปีสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่อีอยู่ผู้สร้างคดีฆาตกรรมอำมหิตด้วยแรงราคะก็ต้องชดใช้กรรมครับ หลังจากที่เฆี่ยนหลังสามยกรวมเก้าสิบทีแล้วเนี่ยก็ถูกนำตัวไปประหารชีวิตที่วัดโคกหรือว่าวัดพระพลาชัยนะครับมีคนไปดูกันแน่นขนาดครับจนคราวนั้นเนี่ยศาลาวัดหลังหนึ่งเนี่ยพังลงมาเลยนะครับแต่ว่าเคราะห์ดีที่ไม่มีใครเป็นอันตรายครับ อำแดงอยู่เนี่ยถูกนำตัวไปมัดกับหลักด้วยอาการเซื่องซึมนะครับเพราะว่าถูกมอมยามาก่อนการประหารเพื่อไม่ให้เกิดความกลัวครับ แต่กระนั้นก็ยังมีสติพอที่จะสำแดงเดชเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่าขณะที่เพชฌฆาตกำลังทำพิธีอยู่เนี่ยอีอยู่ก็ตะโกนขึ้นมาบอกฆ่าฉันเสียเร็วๆฆ่าฉันเร็วๆมีเพชฌฆาตที่เตรียมการประหารในครั้งนั้นถึงหกดาบนะครับเพียงแต่ว่าดาบแรกเนี่ยหัวของอีอยู่ก็หลุดกระเด็นลงกลิ้งกับพื้นแล้วครับและก็ถูกนำไปเสียบประจานไว้ไม่ให้คนเอาเยี่ยงอย่างครับ กล่าวกันว่านะครับหลังจากที่หัวอีอยู่เนี่ยถูกตัดกระเด็นไปแล้วเนี่ยไม่มีใครเลยแม้แต่ญาติพี่น้องนะครับที่แสดงอาการสงสารคนที่มุงดูก็ต่างพึมพำกันว่ามันได้รับผลกรรมของมันแล้ว ผมไม่แน่ใจว่าความโหดเหี้ยมแบบนี้มีมาก่อนหน้านั้นนานหรือยังนะครับ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันแฝงอยู่ในมุมมืดที่สุดของสังคมในทุกๆสังคมบนโลกนี้มาตลอดก็ไม่ทราบได้นะครับ เพียงแต่ว่าจากบันทึกของคดีอำแดงอยู่ที่หึงโหดในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยน่าจะเป็นตัวอย่างให้เราเห็นว่าในซอกมุมของสังคมเนี่ยมีเรื่องราวที่จิตใจของคนแสดงความโหดร้ายออกมาได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ เล่าเอาไว้เป็นข้อมูลเรื่องราวให้เรามองเห็นคดีความในยุคร้อยกว่าปีก่อนก็แล้วกันนะครับว่ามันแทบจะไม่ได้ต่างอะไรจากปัจจุบันนี้เลยล่ะครับ ขอบพระคุณที่กรุณาติดตามคนติดเล่านะครับ ช่องทางการสื่อสารทั้งหลายเนี่ยผมแนบไว้ในกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณสำหรับทุกความคิดเห็นข้อมูลและก็ข้อติชมด้วยครับ รูปประกอบเรื่องราวในแต่ละตอนผมโพสต์ไว้พร้อมคำอธิบายเพิ่มเติมใน Facebook Page คนติดเล่าแล้วนะครับ ตามไปเยี่ยมชมพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับ ลองไปกดติดตามกันดูนะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อนครับ ผมปิงปอง สวัสดีครับ